สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเก็บเห็ดด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ นี่นะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเห็ด เห็ดโคนนะคะเพื่อนๆเป็นเห็ดหัวดำนะคะ ค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็ดนะคะ ตอนนี้ ดอกบานเยอะมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีดอกตุมๆหรอกค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ขึ้นเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเก็บด้วยกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยนะคะนี่ค่ะทุกคน แต่มีแต่ดอกบานๆนะคะ ดอกตูมไม่เยอะเลยนะคะ อืม ค่ะเพื่อนๆเห็ดโคน ตอนนี้เป็นเห็ดโคนหัวดำนะคะเนี่ยค่ะ ไม่ใช่เห็ดโคนเหลืองนะคะ เป็นเห็ดโคนดำนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะทุกคน กองไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้ก็มีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ